สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับรายการพระแท้ดูง่ายสไตล์นายดินทรายนะครับอ่าวันนี้เรามาเจาะลึกกันกับพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณเนี่ยสร้างในสมัยพระศรีธรรมโศกราชนะครับประมาณพศนะครับหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ปีโอ้โหตก หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับพระฤาษีนะครับทั้งสี่ตนโดยมีพระฤาษีพิมพิลาไลยเป็นประธานนะครับปลุกเสกนะครับด้วยมนต์ปลุกเสกด้วยพระคาถานะครับอัญเชิญนะครับเทวดาฟ้าดินนะครับแล้วก็รวบนะครับอัญเชิญเทวดาร่วมพิธีมหาพินะครับมหาเถระปิยทัสสีนะครับสารีบุตรนะครับ ที่ประธานในพิธีนะครับเพื่อประทับลายนิ้วมือลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยโหประวัตินะครับของพระผงสุพรรณนะครับโอ้ใครได้ไว้เนี่ยนะโหต้องบอกได้คำเดียวว่าต้องบุญเท่านั้นเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าพระผงสุพรรณเนี่ยนะนะครับของแท้ๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเริ่มเอาทีละจุดนะครับ อ่ะดูที่หน้าก่อนนะครับหน้าพระพักเนี่ยครับพระผงสุพรรณเนี่ย จะคล้ายคนจีน จะคล้ายคนจีนนะครับใบหูนี่จะเป็นตะขอ นะครับใบหูจะเป็นตะขอ อ่านะครับ นี่โอ้โหนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะมีลักษณะแง่งนิดๆหนึ่งนะครับตวัดขึ้นนะครับอ่า พิมพ์สากลนิยมนะครับองค์นี้เป็นดินดิบนะครับ อ่านะครับ ถ้าไปถามพี่ปีชานะครับที่ดูแลนะครับดูแลวัตถุมงคลของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย นะครับแกย้ำเลยนะครับว่าพระผงสุพรรณนะครับ พิมพ์สากลนิยมนะครับที่เขาเช่ากันไปสิบล้านนะอ่าที่เขาจะที่เขาเช่ากันเป็นสิบล้านเนี่ยนะครับจะเป็นดินดิบอ่าเป็นดินดิบ ลำแขนท่านดูลำแขนบ้างลำแขนเนี่ย อ่านะครับไม่มีใครเขาเอาเอาเอาองค์จริงมาให้ท่านดูนะครับลำแขนเนี่ยจะเล็กแป้ว ลำแขนนี่จะเล็กแป้ว นะครับ อ่ามือเนี่ยจะคล้ายก้ามปูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ครับนะครับโหนกตรงนี้นะครับโหนกเนี่ยนะครับจะนะครับขายกับนะครับหน้าช้างนะครับอ่าหน้าช้างตรงโหนกเนี่ยนะครับหน้าอกเนี่ยนะครับนะอ่าต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น และจุดสำคัญมีไม่เยอะนะครับพระผงสุพรรณนี่ตรงนี้จะเป็นเนินภูเขาไฟ จะเป็นเนินภูเขาไฟและมีติ่งตรงกลาง อ่านะครับ และที่ปูดๆขึ้นมานี้จะเป็นเหล็กไหลนะครับกลุ่มเหล็กไหลนะครับเป็นกลุ่มแร่เหล็กไหล เนี่ยเนี่ยขึ้นเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับแท้ตาเปล่าเลยนะครับแท้ตาเปล่า นะครับมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ อ่าเหล็กไหลเนี่ยนะครับอาจะเห็นได้ชัดนะครับกับพระพระที่เป็นอะไรครับพระที่เป็นดินดิบนะครับที่เป็นดินดิบนี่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 ก็เป็นมวลสารนะเนี่ย ก้อนสีขาวเนี่ยจะเป็นเม็ดพระธาตุเขาขุนด้วยอ่านะครับจะเป็นเม็ดพระธาตุเขาขุนด้วย นะครับการตัดเนี่ยจะตัดแบบเฉือน และมีเนื้อปิ้นนะครับเป็นเนื้อปิ้นเกิน นี่ตัดแบบนี้นะครับ โอ้โหนะครับ มีแบบนี้นะครับ มีแบบนี้มาขายผมได้นะครับ โอ้โห ถ้ามีแบบนี้นะครับ นี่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 ผงสุภาอานี่นะครับ เป็นเหล็กไหลปูดขึ้นมานะครับ ท่านไม่ค่อยเจอหรอกของแท้นะครับ พูดกันเคลียร์ๆนะครับ ไม่เจอ ท่านจะเจอแต่ไอ้พวกลายก้นหวยนะครับ ไอ้วนๆไอ้พวกนั้นเลเซอร์ ลายนิ้วมือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ อ่านะครับ กดลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อปิ้นนะครับ เนื้อปิ้นเนี่ย อ่านะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ รู้จักตรงนี้ไปก็นะครับ ลายนิ้วมือจะหยาบนะครับ ไม่ใช่พระผงสุพรรณนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอ้นะครับ ใครได้ไปนี่ก็ต้องบุญเท่านั้น ใครได้ไปนี่ต้องบุญเท่านั้นนะครับ อ่า จะเป็นของใครนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี ได้ไว้พระผงสุพรรณ เดี๋ยวผมให้ในราคาทำบุญแล้วกัน ใครทักมานะครับ ใครทักมาเดี๋ยวผมให้ราคาทำบุญนะครับ เงินทำบุญหมดเลยนะครับ แต่ไม่บอกราคานะครับ ทักมาแล้วกันนะครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์หกห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดเจ็ดสี่นะครับ อ่านะครับ ดังนั้นก็ทักมาได้นะครับ เอาโอ้โหดู โอ้โห อย่างนี้ ขึ้นคอไม่อายใครนะครับ อ่านะครับ โอ้โห แบบนี้นะครับ ต้องบอกได้คำเดียวว่าต้องบุญเท่านั้น ต้องบุญเท่านั้น โอ้ ไปใส่ตลับเพชรนี่เท่เลยนะครับ และแบบนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่า ท่านไม่ต้องหาสวยอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องหานะครับ ไม่ต้องหา ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ เอากันเคลียร์ๆนะครับ ไม่มี เออ นะครับ ไอ้ที่อยู่ในตลับเซียนนั่นนะครับ โอ้โห นะครับ ผมอายแทนนะครับ อ่ะ ไม่ต้องคุยกันเยอะ เรื่องของเขานะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ก็ทักได้นะครับ อ่ะ ถ้าจะปล่อยนะครับ ผมรับเช่าเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะ อ่ะ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอ้โห นะครับ อ่ะ จะเป็นของใคร ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ทักมานะครับ ผมนายดินทรายนะครับ อ่า นายดินทราย ดังนั้นก็ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ